มีชายอยู่สองคนครับผม ได้อธิบายที่มาของสองครับผม โดยชายคนแรก ได้อธิบายที่มาของสองโดยใช้สูตรและสมการมากมายครับผม เต็มกระดาษเต็มหน้ากระดานไปหมดครับผม เพื่ออธิบายว่าสองมันมาได้อย่างไร ขณะที่ชายอีกคนหนึ่งครับผม ได้อธิบายที่มาของสองได้ง่ายดายและก็เข้าใจง่าย โดยบอกว่าก็หนึ่งบวกกับหนึ่งเท่ากับสองไง ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าครับผม การที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายเรื่องยากๆให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายๆ นั่นมันหมายความว่าตัวเราเองครับผม ยังไม่เข้าใจ หรือว่ายังไม่รู้เรื่องนั้นดีพอครับผม ก่อนที่เราจะอธิบายให้ใครเข้าใจ ถามตัวเองก่อนว่าเราเข้าใจแล้วหรือยังครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ